สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถเครนนะฮะขนาด ยี่สิบห้า ตัน มาให้นำให้ชมกันนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเครนนะฮะของยี่ห้อ TADANO เองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น TADANO รุ่น GR สองห้าศูนย์ N สอง นั่นเองนะครับตัวนี้นะฮะนี่เป็นตัวใหม่นะลูกค้าครับนะฮะตัวนี้นะฮะในส่วนของตัวพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ common rail นะตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเจ้าตัว common rail เนี่ยเขาจะใช้กันมาตั้งแต่พวก เอ็น หนึ่ง แล้วนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น เอ็น สอง แล้วก็แน่นอนยังคงใช้เครื่อง common rail อยู่นะและก็ด้วยความที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้นิ่มนะฮะทำงานไวขึ้นและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยบูมของเขาก็จะได้เป็นบูมแบบใหม่ด้วยเช่นกันนะครับอ่าสเปคของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าสเปค super boom นะครับซึ่งสังเกตว่าตัวท้องบูมของเขาเนี่ยจะมีความโค้งมนนะฮะมากกว่าตัวบูมรุ่นเก่านั่นเองนะครับซึ่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคลมมาว่าบูมตัวบูมแบบนี้เนี่ยเขาจะสามารถทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นตอบสนองไวขึ้นนะฮะและก็มีความแข็งแรงทนทานที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะสวยๆเลยนะฮะหล่อๆนะครับตัวนี้นะครับยี่สิบห้าตันเต็มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สเปคขาของเขาจะเป็นสเปคขาไขว้หรือว่าขา X แบบนี้นั่นเองนะครับนี่จัดเต็มเลยนะฮะเป็นรถเครนสี่ล้อนะตัวนี้นะครับเน้นความคล่องแคล่วเน้นการนำงานในที่แคบเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าพวกรถเครนสี่ล้ออย่างนี้เนี่ยเขาสามารถบิดนะฮะหรือว่าควบคุมทิศทางล้อเนี่ยได้หลากหลายแบบมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นให้เลี้ยวล้อหน้าเหมือนรถยนต์ทั่วไปนะฮะหรือว่าเลี้ยวล้อหลังก็ได้นะฮะหรือว่าจะเลี้ยวพร้อมกันทั้งสี่ล้อก็ได้นะครับสามารถ adapt นะฮะตัวรถเนี่ยให้เข้าแต่ละหน้างานเนี่ยได้หลากหลายมากๆเลยนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญรุ่นใหม่แบบนี้แน่นอนจะมี power jib ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่สเปคจัดเต็มนะฮะรุ่นใหม่ก็จะมีมาให้ทุกคันเลยนะตัวนี้นะครับนี่สวยๆหล่อๆนะฮะด้านบนสวยกริบนะฮะตัวนี้นะฮะงามมากบอกเลยนะฮะแล้วก็ด้านข้างของเขาแน่นอนนะฮะก็จะมีตัว control คุมการกางขาด้านข้างติดมาให้เรียบร้อยเลยเผื่อหน้างานนะฮะทำงานในที่แคบและบางทีเนี่ยการกางขาที่หัวเก๋งเนี่ยบางทีมันมองเห็นไม่ค่อยชัดบางทีมันละเอียดไม่พอนะครับก็สามารถมากางขาด้านข้างแบบนี้ได้นะครับก็จะเพิ่มความละเอียดให้กับหน้างานไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่หล่อๆสวยๆนะฮะ TADANO GR สองห้าศูนย์ N สอง นะครับเนื้อตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากรอยผุนี่ไม่ต้องหานะฮะลูกค้าครับไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับนี่สวยกริบนะฮะด้านล่างนะฮะแห้งกริบนะฮะ อ่าพวกแป๊บนะฮะสายเสริมต่างๆเนี่ยไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆทั้งคันเลยนะครับนี่สวยนะปีผลิตก็ปีใหม่ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นปีผลิต สองพันสิบ แบบนี้เลยนะครับนี่ปีใหม่นะฮะปี สองพันสิบ นะฮะสวยนะครับประตูทางขึ้นจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะฮะตามสายรถเครนสี่ล้อเลยคือเน้นคล่องแคล่วคล่องตัวเป็นหลักเลยนะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามากางขาข้างกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราสวิงตัวรถนะฮะยกบูมขึ้นแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพภายในกับสภาพเครื่องยนต์พร้อมๆกันเลยนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ทำการนะฮะตั้งขานะครับผมสวิงนะฮะแล้วก็ยกบูมปล่อยสลิงรอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็บอกได้เลยว่าระบบการใช้งานของเขาเนี่ยมาครบหมดเลยนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะล้อเลอะบิดได้หมดทั้งสี่ล้อนะครับนี่พร้อมบวกพร้อมลุยนะครับแล้วก็สภาพภายในของเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะเบาะนี้ไม่มีขาดนะครับลูกค้าครับนี่สวยเนี้ยบมากๆตามสไตล์รถรุ่นใหม่เลยนะครับเนี่ยนะแล้วก็หน้าจงหน้าจอการแสดงผลของเขานะฮะก็ใช้งานได้ปกตินี่มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะฮะรุ่นใหม่นี่ safety ความปลอดภัยจะค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับกล้องนี้จัดเต็มมากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเขานะฮะก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะตัวนี้นะครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับนี่ สวยๆหล่อๆนะตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังสวยกริบนะฮะสนงสนิมนี่ไม่ต้องหานะฮะไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับสวยมากนะครับอ่าแล้วก็ถัดมาด้านหลังผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์รอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิรหัส หก เอ็ม หกสิบ นะครับตัวนี้นะนี่หล่อๆสวยๆเลยเดี๋ยวดูสภาพใกล้ๆกันนะครับนี่นะฮะ กริปนะครับบอกเลยนะฮะ ครับ อ่าแห้งสวยทุกจุดนะฮะจุดรั่วซึมนี่ไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มเดียวมากนะฮะแล้วก็เงียบเดียวมากด้วยตามสไตล์เครื่อง common rail ตัวใหม่นะตัวนี้นะครับเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับเนี่ยด้านหลังสวยนะฮะสนงสนิมไม่มีเลยนะฮะเอาไปพร้อมใช้นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพด้านบนนะแล้วก็เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัว GR สองห้าศูนย์ เอ็น สอง คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถเครน ยี่สิบห้า ตันนะครับผม TADANO นะฮะ GR สองห้าศูนย์ เอ็น สอง คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบการใช้งานของเขาเนี่ยอยากให้ได้ลองให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับใช้งานได้ครบหมดเลยกลางคงกลางขาเลี้ยวลงเลี้ยวล้อบูมเบิร์มพวกนี้เนี่ยใช้งานได้ครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขานะฮะสามล้านกลางๆเท่านั้นนะฮะก็ได้ตัว เอ็น สอง ปี สองพันสิบ ตัวใหม่แบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัว TADANO GR สองห้าศูนย์ เอ็น สอง คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ